สวัสดีค่ะ The Mind and Sports Performance Unit 4 นะคะ เรายังอยู่ในหัวข้อ Measuring Personality กันนะคะ วันนี้จะมาดูแบบสอบถามอันที่ 2 นะคะ ชื่อว่า Profile of Mood States นะคะ หรือว่า POMS นะคะ หมายถึงการวัด ระดับของอารมณ์นะคะ เพื่อที่จะบ่งบอกถึงลักษณะของเราหรือว่าบุคลิกภาพของเราณเวลาที่เราตอบคำถามนะคะ แบบสอบถามนี้นะคะ contain 65 questions มีคำถาม 65 ข้อด้วยกัน โอ้โห เยอะพอสมควรเลยนะ and measures the following mood states นะคะเพื่อที่จะวัดนะคะ สถานภาพของอารมณ์เราในหัวข้อดังต่อไปนี้นะคะ อันแรกนะคะ tension tension ก็คือความตึงเครียดนะ เรารู้สึกตึงเครียดอยู่หรือเปล่านะคะ depression ก็คือรู้สึกหดหู่ รู้สึกเศร้าใจอะไรอยู่หรือเปล่า anger นะคะ รู้สึกโกรธหรือเปล่า vigor นะคะ vigor ในที่นี้ก็คือรู้สึกกระปรี้กระเปร่ากระฉับกระเฉงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ fatigue ก็คือรู้สึกแบบว่าเหนื่อยล้าหรือเปล่านะคะ แล้วก็อันสุดท้าย confusion ก็คือรู้สึกสับสนงงอะไรอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ You are given a score for each mood state based on your responses to different statements นะคะ คุณก็เวลาที่ทำแบบสอบถามเนี่ย เราจะได้คะแนนมาจากคำตอบที่เราตอบในแต่ละข้อนะคะ For each statement ในแต่ละข้อความ statement ก็คือข้อความนะ you say how you feel at that moment คุณก็จะตอบโต้นะคะ เราก็จะตอบคำถามว่าคุณรู้สึกยังไงกับข้อความที่เราเห็นนะคะ or how you felt recently by choosing one of the following responses นะคะ แล้วก็ตอบโต้ตอบคำถามเนี่ยโดยการเลือกนะคะคำตอบดังต่อไปนี้คำตอบก็จะมีอยู่แค่ 4 อันนี่แหละ ก็คืออันแรก not at all ก็คือ ไม่รู้สึกแบบนั้นเลย ไม่เป็นแบบนั้นนะ a little ก็คือนิดหน่อยนะ moderately ก็คือกลางๆ มี 5 อันโทษทีนะ quite a lot แปลว่าก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ รู้สึกค่อนข้างเยอะ และสุดท้ายคือ extremely แปลว่าโคตรๆเยอะมากเลย ประมาณนี้นะ โอเค ดังนั้นเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นการวัดนะคะว่าแต่ละข้อความที่เราเห็นเนี่ย เรารู้สึกยังไง เราก็เลือกจาก 1 ใน 5 นี้นะคะ มาดูตัวอย่างกัน นี่ฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือตัวอย่างของ statement ที่ว่านะคะ ก็คือจะมีคำมานะ feeling ต่างๆเนี่ยมาให้เรา หลังจากนั้นเราก็จะเลือก how I have felt ดูว่าเรารู้สึกยังไงนะคะ ก็เลือกจากเนี่ย อันเนี้ย not at all, a little นะ moderately, quite a lot, extremely นะคะ เหล่านี้นะคะ เวลาที่เราเข้าไปดูในเว็บไซต์เนี่ย มันก็จะเลือกได้ประมาณนี้นะคะ ลองดู อ่ะ อย่างเช่นสมมุติคำถามแรกบอกว่ารู้สึก friendly ไหมรู้สึกแบบเป็นมิตรไหมอ่ะ ก็ให้ตอบนะ tense ก็คือเราเครียดอยู่หรือเปล่านะคะ angry โกรธอยู่ไหม worn out รู้สึกแบบเหนื่อยล้าไหมประมาณนี้ unhappy ไหม รู้สึกไม่มีความสุขไหมนะคะ clear headed ก็คือแบบตอนนี้หัวว่างๆ แบบชิลๆไหมประมาณนี้นะ lively รู้สึกมีชีวิตชีวาหรือเปล่า confused ก็คือรู้สึกงงอะไรไหมรู้สึกแบบสับสนไหม sorry for things done รู้สึกแบบเสียใจว่าได้ทำอะไรบางอย่างผิดพลาดไปอะไรเงี้ยมีไหมนะ shaky ก็คือรู้สึกแบบ สั่นๆ รู้สึกประหม่าไหมนะแล้วก็สุดท้ายค่ะ listless ก็คืออารมณ์ประมาณว่าแบบไม่มีแรงเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีคำถามทั้งหมด 65 ข้อนะ ลองไปหาดูแล้วกันนะ ลอง search ตัวนี้นะ POMS นะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะเจอ เวลาที่ทำออกมาเนี่ย มันก็จะออกมาเป็นลักษณะกราฟอย่างนี้นะคะสกอร์ที่ได้นะคะ ก็สูงสุดก็คือ 70 นั่นเองนะ แล้วมันก็จะบ่งบอกระดับว่าเราตกอยู่ในช่วงไหนอย่างของคนนี้นะคะ ในเขาก็จะยกตัวอย่างให้ดูว่าถ้าเป็นเส้นที่เป็นเส้นหนาทึบแบบนี้นะคะ เขาก็จะบอกว่านี่คือ successful performer คือนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จเนี่ย คุณจะต้องมี vigor ค่อนข้างสูง ก็คือพูดง่ายๆ มีความกระตือรือร้นกระฉับกระเฉงนะค่อนข้างสูงนั่นเองนะคะ แล้วก็ต่ำเนี่ยก็จะเป็น confusion ก็คือความสับสนเนี่ยจะต้องต่ำคือพูดง่ายๆคุณจะต้องชัดเจนในสิ่งที่คุณทำประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นเส้นประตรงนี้นะคะ less successful performer ก็คือนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จน้อยกว่านะก็จะมีอัตราความ vigor เนี่ยก็สูงแต่ในขณะเดียวกันก็จะมีความรู้สึก fatigue รู้สึกเหนื่อย รู้สึกแบบล้า รู้สึกท้ออะไรประมาณนี้ มันก็อาจจะเป็นอุปสรรคที่ขัดขวางไม่สามารถทำให้เราประสบความสำเร็จในการเล่นกีฬาในวันนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือแบบสอบถามนะคะ เพื่อที่จะวัดบุคลิกภาพแบบที่ 2 ที่เรียกว่า POMS นั่นเองค่ะ